สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าป่าหาเห็ดเผาะครับ วันที่ 26 ครับ วันที่ 26 เดือน 5 ปี 2566 นะครับ ไปครับ ไปรับชมกันครับ วันนี้จะได้เห็ดเผาะกันไหมเด้อพี่น้อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับ นี่ครับ เห็ดเผาะเริ่มออกอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ ขอดูของคุณยายเขานี่ เขากำลังเคลียร์กันอยู่ โอ้ เม็ดยังไงนี่อยู่เลยเนาะคุณยายเนาะ นั่นนะ ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะคุณยายเนาะ เนี่ยครับ เห็ดเผาะ ฝนมันเพิ่งลงเนาะยายเนาะ ครับ โอ้ เริ่มออกเยอะนี่ พรุ่งนี้น่าจะเยอะอยู่เนาะคุณยายเนาะนี่เนาะ ตอบไม่ได้หรอกเนาะ ครับ คุณยายเรานั่งเคลียร์ใหญ่ <laughs> โอ้ มารู้จักกันนี่เอง นั่นเอง นั่งเคลียร์ไปเรื่อยครับ เห็ดเผาะ เดี๋ยวขอดูของคุณยายคนนั้นหน่อย เราขอดูของคุณยายเสื้อแดงหน่อย นี่ของคุณยายเสื้อแดงนี่เด้ โอ้ ครับ นี่เด้ โอ้ กำลังจะกิน ครับ
มาคอยอยู่ตรงนี้ หัวนานี่ เออ มาคอยกันอยู่หัวนานี่ ลงมาคอย ลงมาคอย
ไป เขี่ยมั่งเรา เราไปเขี่ยบนๆ นู่นเนาะ ครับ เขี่ยหาไปเรื่อยแล้วเห็ดเผาะออกนะครับ เขาดูยังไงผมยังดูไม่รู้เลย โอ้ ถูกบ่อนมันจริงๆ เนาะ เออ
แค่นี้จะบ่อน
เม็ดน้อย
ถูกบ่อนจริงๆ นี่เด้
โอ้ย เขาเขี่ยแต่เขาเขี่ย
บางที่เขาเป็นดินทรายเนาะ มันผุดขึ้นมาเนาะ
เออ
เออ บางที่มันเป็นดินทราย
อันนี้มันกินอร่อยกว่า
ดินทรายน่ะมันกินไม่อร่อยหรอก
เนี่ย
อันนี้มันกินอร่อยกว่า
อ๋อ
ว่าแล้วแหละ ไอ้ของดินดำเนี่ยกินอร่อยกว่าดินทราย
ใช่ใช่ ถ้าถามผมนะ เป็นดินภูเขาเนาะ
เห็นไหม เห็นไอ้ผักหวานเนาะ ผักหวานน่ะ คือกันไอ้ผักหวานก็ยังไม่เห็นกระด้างกระด้างนั่น
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ลงยูทูบเองได้ค่าแล้ว
ไปถูกบ่อนแท้ยายนี่ ไปทางไหนก็ได้เห็ด ไปทางไหนก็ได้เห็ด เอายายเคลียร์โลดนะ โอ้
โอ้ นั่นไปค้ำได้แต่เม็ดโตๆ เพราะแต่แกไม่กลัว
แน่
ทำมันแล้ว
มาช่วยกันรุมยายคำนี่
โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ นู่นน่ะ
นั่นเอง นู่นน่ะ โอ้ มีแต่ไข่ใหญ่
มีแต่ไข่ใหญ่ๆ
โอ้
หาแต่ไข่ก่อนเด้อ
เอาช่วยกันรุมมาละ มันออกเป็นหมู่เนาะ
มันเป็นเบ้าไหม มันเบิ่งมันก็อยู่ไหน
อยู่เป็นเบ้า เป็นเบ้า
แล้วที่หมู่หาข้างบนมันไข่ใหญ่นะ
วันนี้ผมมาเจอยาย เจอกันอยู่ข้างบนนู้นไม่ใช่เหรอ ตรงนู้นไม่ใช่เหรอครับ เนินตรงนู้นไม่ใช่เหรอ นั่นเอง เนี่ย เนี่ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เจ็ดแปดไข่ว่าซั่น
เออ
ได้อีกสักห้านี่เนาะ
เอาหมู่มาช่วยกันรุมมาได้เลย
เอาหมู่เลยไม่เห็นสักเขา หมู่เลยไม่เห็น นี่ก่อน
พวกเขี่ยก็เขี่ยไป
เออ ก็ยังเอานี่ เอาเลย
ช่วยกันรุมเขี่ย
โอ้ย เอาแล้วไปเอ้ย
ขอดูหน่อย อะไรนะ ผักอะไรนะ
ผักหวาน
ผักหวาน ดี โอ้โห พอได้แกง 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 เขาเขี่ยกันยังไง เห็นผมเขี่ยไม่เห็นเลยสักเม็ดหนึ่ง มึงว่าเขาเขี่ยกันยังไง เห็นผมเขี่ยไม่เห็นสักเม็ดหนึ่ง เนี่ยเขาเขี่ยกันยังไงเห็น
เห็นเลย
อะไรนะยาย อ๋อ ครับ แต่ดอกเล็กๆ เยอะเลยเนาะ
หลายดอก
นี่ 2-3 วันเนาะยายเนาะ
2-3 วัน เขาไม่ขึ้นมาเคลียร์เด้อ เขา เอ๊ะ ไม่ขึ้นมาเคลียร์เด้อ เขาขึ้นมาเคลียร์ เนาะ เห็นตัวเอง นี่ก็อีตรงต่ำ อีท้ายต่ำๆ ตรงนั้น อู้ย เบี้ยมาก ไหน ท้ายต่ำๆ ตรงนั้น
ผมว่าออกต่ำๆ เยอะเนาะ อ๋อ หัวมันขึ้นเลยใช่ไหม
หัวมันขึ้นบน
เออ
มันจะร้าวนะ ถ้าเรา มันมีคนเห็นมันนะ
เออ
หน่วยใหญ่
ไอ้ที่มันแตกออกไปแฉกๆ นั่นใช่ไหม
อันนี้ก็เห็นมันแตกดินขึ้นมา มันก็แตกเสียเอง
ครับ พยายามดูไว้ คนชอบขึ้นเขาขึ้นโคกเนาะ <laughs> เคลียร์ไปเล่นไป เห็นไหมนะคุณยาย นี่ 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 ว่าแต่ไข่ใหญ่ๆ นี่ เออ วันนั้นผมก็เจอพวกคุณยายแถวนี้เนาะ ใช่ไหม เออ
มาเคลียร์อีก มาเคลียร์อีกเนาะ
หลังก็ไม้
กูไม่ได้ เอาอันนี้แหละกู
คือยอดอะไรเนี่ยยาย
ยอดกระทกโลก
นี่
ลวกกินอร่อยเด้
นี่ บ้า
นั่งดีๆ เด้อ เขาออกโทรศัพท์เด้อ เห็นสูตรเด้อ
คนหมานก็ขูดยังไงก็ได้ คนหมานจะยังไงก็ได้เนาะ นี่ครับ คุณยายคนนี้เขาขึ้นมาพร้อมผมนี่ ดูของแกนี่ ได้ตั้งเยอะแล้ว ผมยังไม่ได้อะไรเลย ครับ เห็ดเผาะ เอ้ ขอบคุณครับ มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งของยายแต่ละคนนะครับ นี่ มีผักหวานด้วย ผมไม่ไหวแล้ว จะขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้ดู แกได้ดอกดินด้วย ผักอันนี้ด้วย เห็ดเผาะด้วย ขอดูแกนี่ ครับ โอ้ นี่ยายเอาข้าวมากินด้วย ครับ โอเค เดี๋ยวขอไปดูของคุณยายคนนู้นอีกคนนึง แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว เราเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นนั่นนั่น เข้าถูกบ่อนแล้วนี่ โอ้ ขาวเลย เข้าถูกบ่อน เข้าถูกบ่อน นี่ นั่นนี่ นั่นนี่ นี่ นี่ โอ้ แม่นบ่อนอีหลี นี่ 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 โอ้ มีดอกใหญ่ นี่ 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 นี่
นั่น เออ อ๋อ ไม่ได้อ่ะ
ถึกบ่อนแล้ว นั่นเยเม็ดหนึ่งยาย นั่น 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 นี่ นี่
นะ
นี่ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม
นี่ใช่นี่
อันนี้ เออ อันนี้ อันนี้
เออ ก็แค่ขับเคี้ยวไปเลย
โอ้ ถูกบ่อน ถูกบ่อน ถูกบ่อน
ถูกบ่อนแล้ว
โอ้ มันอยู่ลึกคือกันเนาะ
ลึกเองเนาะ
เอาเขี่ยกันโลดคุณยาย <laughs> ผมหลบให้ เขี่ยกันโลด โอ้ มันอยู่ลึกคือกันเนาะ
เห็นไหม เม็ดเลยนะ
เม็ดใหญ่ด้วย เม็ดใหญ่ด้วย
ก็หมองมันเลย มันจะอยู่เป็น มันยังไม่งอกเยอะ
เป็นหม่องเป็นเบ้ามันเนาะ มันอยู่ลึกคือกันเนาะ
ต้องเอา
แต่ก่อนเขาเอาไอ้คราดมาคราด ที่มันก็เขี่ยไปมา มาเชื่อมันถูกหมด
เขี่ยมันอยู่หมด เป็นโคกอยู่หมด เขี่ยมัน
มีแค่นั้นเหรอวะ
แค่นั้นแหละ
นะ ได้สี่หัวป่ะยาย นี่
สี่หัวละ
สี่หัว สี่หัวก็เอาแล้วเนาะ
เราจะหมดไปอีกสักสี่ห้าหัว
ครับ ของดูของคุณยายตะกร้าม่วงครับ นี่ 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 เป็นถุงเลยของคุณยายตะกร้าม่วงนี่ครับพี่น้อง โอ้ ครับ ขอบคุณครับคุณยาย ครับ นะครับ สรุปหาเห็ดเผาะวันนี้เด้อพี่น้อง ผมกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวสรุปของคุณยายให้ดูเด้อครับ วันที่ 26 นะครับ เดือน 5 ปี 2566 ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง